สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ฮือฮาทั้งวงการ หลังพิธีกรสาวชื่อดัง โพสต์ภาพล่าสุด นักแสดงรุ่นใหญ่โผล่คอมเมนต์ทันที เรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับพิธีกรสาวอารมณ์ดี เป็กกี้ ศรีธัญญา ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวทันที เมื่อเห็นราคาทองคำปรับลดลงในตลาด โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็กกี้ underscore ศรีธัญญา ซึ่งเผยให้เห็นกระเป๋าเดินทางที่บรรจุเงินสดเป็นปึกๆ พร้อมข้อความเล่าประสบการณ์การลงทุนทองคำแบบเข้าใจลึกว่า เรื่องของเมื่อวานและวันนี้วันนี้รีบเข้ารีบออก ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ทับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จับที่เยาวราชไม่เสียค่า Box ฝีมือคุณคิว at คิวพิเซอร์ หนึ่ง เล่นระยะสั้น อย่างน้อยต้องสามขั้นบันได สอง ตอนตกไม่ต้องตกใจ ไม่ขายเท่ากับไม่ขาดทุน สาม ซื้อทองต้องได้ทองไม่เอากระดาษ สี่ ต้องเป็นเงินเย็นไม่ใช่เงินยืม ข้อความดังกล่าวสะท้อนถึงแนวคิดการลงทุนอย่างมีวินัย และรอบคอบของเป็กกี้ ที่แม้จะมาจากสายบันเทิง แต่ก็ให้ความสำคัญกับการบริหารการเงิน ไม่แพ้มืออาชีพในตลาดทองคำ หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป เหล่าแฟนคลับและเพื่อนดาราต่างเข้ามาคอมเมนต์กันแน่น เฉพาะหน่อยบุษกรที่ถึงกับเขียนสั้นๆว่า คุณพระ แสดงความอึ้งในความกล้าและความรวยขั้นสุดของพิธีกรสาว งานนี้เป็กกี้ไม่เพียงโชว์ความมั่นใจในการลงทุน แต่ยังสะท้อนภาพผู้หญิงยุคใหม่ ที่กล้าคิดกล้าทำและรู้จักต่อยอดความมั่งคั่งของตัวเอง อย่างมีสไตล์ สมฉายาตัวแม่สายทองของวงการบันเทิงไทยจริงๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ